ผมเชื่อว่าหลายคนเคยได้ยินเสียงเคาะจากห้องข้างบน ทั้งที่คุณอยู่ชั้นบนสุดของตึก แต่คุณเคยไหม ที่เสียงนั้นไม่ได้มาจากข้างบน แต่มาจากในฝ้าเพดาน เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนผมย้ายไปอยู่คอนโดเก่าๆแห่งหนึ่ง แถวรัชดา คอนโดสร้างมาประมาณ ยี่สิบ ปี ผมได้ห้องชั้น แปด และชั้น แปด เป็นชั้นบนสุด ตอนเซ็นสัญญาเจ้าหน้าที่พูดประโยคหนึ่ง ห้องนี้ราคาไม่แพงนะคะ เพราะก่อนหน้านี้มีคนย้ายออกบ่อย ผมไม่ได้ใส่ใจ คิดว่าเพื่อนบ้านเสียงดัง คืนแรกเงียบ คืนที่สองประมาณตีหนึ่งครึ่ง มีเสียงเคาะเบาๆ ก๊อก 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 ผมลุกขึ้นนั่ง มองเพดาน มันมาจากข้างบนชัดๆ แต่ข้างบนผมคือดาดฟ้า ไม่มีห้อง ผมพยายามหาเหตุผล อาจเป็นเหล็กขยายตัว อาจเป็นเสียงท่อ และผมนอนต่อ คืนที่สามเสียงกลับมาอีก แต่คราวนี้มันไม่ใช่แค่เคาะ มันลากคลืด เหมือนมีอะไรบางอย่างคลานผ่านฝ้าเพดาน ผมเปิดไฟทันที เสียงหยุด ผมเอาบันไดเล็กๆมาตั้ง ปีนขึ้นไปแนบหูที่ฝ้า เงียบ แต่ทันทีที่ผมจะลง ก๊อก เคาะดังใกล้หูมาก เหมือนมันรู้ว่าผมกำลังฟัง วันรุ่งขึ้นผมถามนิติ เขาบอกว่าไม่มีใครขึ้นดาดฟ้ากลางคืน และข้างบนไม่มีโครงสร้างอะไรเดินได้ ผมเริ่มนอนไม่หลับ คืนต่อมาตีสองเป๊ะ ก๊อก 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 คราวนี้เป็นจังหวะ สามครั้ง หยุด สามครั้ง หยุด เหมือนรหัสอะไรบางอย่าง ผมลองเคาะกลับบ้าง ก๊อก ก๊อก เงียบไปประมาณห้าวินาที แล้วมีเสียงเคาะกลับจำนวนเท่ากัน ผมตัวชา มันโต้ตอบผม จากนั้นเสียงลากดังแรงขึ้น คลืด แล้วหยุดเหนือเตียงผมพอดี มีฝุ่นเบาๆร่วงลงมา ผมถอยออกจากเตียง แล้วสิ่งที่ทำให้ผมหัวใจหยุดเต้นคือ มีรอยโป่งขึ้นมาบนฝ้า เหมือนมีมือดันจากด้านบน นิ้วห้านิ้วชัดมาก แล้วมันกดแรงขึ้น ฝ้าเริ่มปริ ผมคว้ากุญแจรถวิ่งออกจากห้องทันที เช้าวันต่อมาผมพาช่างขึ้นไปดู ช่างเปิดฝ้า ข้างในไม่มีอะไร ไม่มีรอยสัตว์ ไม่มีรอยคนเข้าไป แต่ที่พื้นเหนือฝ้ามีคราบดำๆเป็นทางยาว เหมือนอะไรบางอย่างคลาน ไปหยุดตรงตำแหน่งเตียงผมพอดี คืนสุดท้ายที่ผมตัดสินใจย้าย ผมเก็บของเสร็จ เหลือแค่คืนนี้ ตีสอง เสียงไม่เคาะแล้ว มันข่วน แกรก แกรก เหมือนเล็บยาวลากไม้ ผมนั่งนิ่ง ไม่โต้ตอบ แล้วมีเสียงหนึ่งดังขึ้น ไม่ใช่เคาะ ไม่ใช่ข่วน แต่เป็นเสียงคนพูดผ่านฝ้า เสียงแหบ เบา และชิดมาก คืนก่อน ทำไมตอบ ลมหายใจผมหยุดไปวินาทีหนึ่ง เสียงพูดอีกครั้ง ถ้าตอบแล้วต้องมาอยู่ด้วยกัน ทันใดนั้นฝ้าแตกออก ชิ้นส่วนร่วงลงมาบนเตียง ผมเงยหน้ามอง ในช่องมืดๆเหนือหัว มีหน้าใครบางคน ซีด ตากลวง ยิ้มกว้างผิดธรรมชาติ แล้วมันกระซิบ ที่จริง ผมไม่ได้อยู่ข้างบน ไฟดับทันที ผมจำได้แค่วิ่งชนประตูออกมา เช้าวันรุ่งขึ้นผมย้ายออกทันที สามเดือนผ่านไป ผมเปิดเว็บประกาศขายคอนโดเล่นๆ เห็นห้องผมลงขาย คำอธิบายเขียนว่า ชั้นบนสุด เงียบสงบ ไม่มีเสียงรบกวนจากข้างบน ผมหัวเราะออกมาเบาๆ คืนนั้นตอนผมนอนในห้องใหม่ ตีสองตรง มีเสียงเคาะ ก๊อก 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 ผมเงยหน้ามองเพดาน ห้องใหม่ผมอยู่ชั้นกลาง เหนือผมมีเพื่อนบ้านจริง แต่เสียงมันดังมาจากในตู้เสื้อผ้า ก๊อก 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 แล้วมีเสียงแหบเบาๆ จากด้านใน ย้ายมาใกล้ขึ้นแล้วนะ ถ้าคืนนี้คุณได้ยินเสียงเคาะ อย่าตอบ เพราะบางอย่างมันไม่ได้ต้องการแค่เสียงคุณ มันต้องการให้คุณโต้ตอบ แล้วมันจะจำคุณได้